นะ <laughs> เอาบ่ท่านเขาดอก ดอกง่ายเขาเอาไปเบิดแล้วเหลือแต่ดอกน้อยนี่มาเบิ่งน้ำกันครับนี่ เห็ดเพิงขม เห็ดยูคาขมนี่ กำลังเป็นปาดปีซ้ำนี่กำลังแกงแซ่บครับผมนี่ เห็ดเพิงขม สวัสดีครับ บัดนี้เฮาก็มาหาเบิ่งเห็ดขมเนาะครับเพิ่นว่าออกหลายหลายว่าซั่นว่าบัดมาแล้วเห็นตั้งแต่ห้อยเพิ่นเคลียร์ มาเบิ่งครับผม เบิ่งห้อยเพิ่นเคลียร์ไป มื้อนี้ก็มาสองคนกับแม่บ้านคือเก่าครับมาหากับบ่เห็นแต่ห้อยเพิ่นเคลียร์ จักสิได้บ่ได้ดอกครับ มาลุ้นเบิ่งนำกันนะครับเนาะ ว่าสิได้หรือบ่ นะครับปลายูคาสอง สามปลานี่ครับมาลุ้นนำกันครับ เขามาปลายูคาอีกปลาสอง นี่ก็มาพอเห็ด เห็ดขาว เห็ดยูคาขาว หรือว่าเห็ดหวานเบิ่งดอกเพิ่น นู่นอีกดอกหนึ่ง ปาดดอก ตัวดินนี่สะเลยนี่ ครับเดี๋ยวเอาไปล่างเอาล่างแล้วก็แกงนะครับเนาะ โอ้ดอกนี้ครับ เอาครับเอา เอาไปแกง อู้หาไปอยู่ไป หาไปนำกันอีกครับ หามาพอได้ละจุ่ม จุ่มเห็ดโอ้นี่เห็นบ่ เห็นบ่ครับเห็นบ่สี่จุ่มนี่ นี่เห็นบ่ อันนี้ อันนี้จุ่มเห็ดอัน เห็ด เห็ดขาวเห็ดยูคาขาว เบิ่งแต่ละจุ่มพุ่น โอ้ยางคักเลย อ่ะตัวนี้เลยสี่จุ่มครับ เห็นบ่จุ่ม นี่ เก็บขึ้นไปเลยนี่เห็นปะ นี่ นี่ ครับ สิบจุ่มกับพ่อหมอถึงตัวนี้ จุ่มใหญ่ปะนี่ เห็ดขาวเห็ดขาวหรือว่าเห็ดเห็ดยูคาเห็ดหวานนั่นแหละครับผม เห็ดปลานี่แหละ เดี๋ยวเก็บต่อก่อนครับผมหาอีกก่อน ต้องถามผู้เชี่ยวชาญก่อนว่ามันเห็ดอีหยัง
นี่นี่มันสีขาว
ฮะแม่นบ่หั่น
แม่น
เห็ดยูคาบ่
เออเห็ดยูคา
อ่ะคือเป็นจังซี่
มีหมูสีขาวสีดำ
โอ้เดี๋ยวเขามาเห็นก็บ้านคันแม่นพ่ออีกข่อยมาผู้เดียวเขาบ่เอาได้นี่
หมูขาวไล่ไล่ขาว
โอ้ นี่อันนี้ก็เห็ดยูคา เห็ดยูคาขาวครับนี่เนี่ยก็สิว่าว่าเอาผมก็ผมก็เคยเห็นเนาะ ผมก็เคยมาเก็บแต่แบบนี้นี่ดำๆนี่ แล้วก็จูมแบบนี้นะครับ ที่เคยมาแบบนี้มาพ่อแบบนี้ <laughs> พอพอแบบนี้ผมก็หัวก็เห็นนะครับผมอ่ะเก็บเอาน้ำกันครับแต่ว่าเห็ดอัน เห็ดขมกับหัวก็ได้นี่แหละนี่ได้มาดอกเดียวนี่ย่างจนอ้อมป่า นอกนั้นก็สิมีแต่เห็ดจืด นี่แหละครับ โอ้เห็ดยูคาแต่ว่าเป็นไปอีกแบบหนึ่ง ผมนึกว่ามันเห็ดปวกเนาะครับเนาะ บ่แม่นเพิ่นว่าเห็ดยูคาเห็ดยูคาขาวคือหมู่นี่แหละ ไปเดี๋ยวขอเก็บเอาก่อนเนาะครับเนาะ พอแกงแล้วครับผมมาเก็บเห็ดกันเลย เห็ดยูคานะครับเห็ดยูคาอันนี้เห็ดยูคาหวาน นี่คือเห็ดยูคาหวานหรือว่าเห็ดขาวเห็ดยูคา อันนี้ดอกจูมครับสองสายพันธุ์ อันนี้เป็นลายอันนี้เป็นดำนะครับเห็ดยูคาคือกันแต่ว่านี่ชนิดจืดส่วนนี้นะครับอันนี้คือเห็ดยูคาคือกันแต่เป็นเห็ดยูคาขมครับผม นี่ เห็ดเอาละพ่อแกงแล้วกลับบ้านครับผม ฮะ กลับบ้านไปครับวันนี้คนหลายปวดกลับบ้านนี่เห็ดขม เห็ดขมได้เกือบเต็มตาพุ่นละ เห็ดขมอันนี้เห็ดจืดเห็ดหวาน เนาะเห็ดหวานแล้วเนาะเห็ดหวานเห็ดจืด
ยูคาขาว
เห็ดยูคาขาวนั่นแหละเห็ดยูคาขาวมีสองสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์นี้ อ่านิยมที่เอาไปต้มน้ำออกแล้วก็
อันนี้เห็ดขมอันนึงเห็ดข้าวขม
แกงหรือก็ก้อย อ่าแซ่บครับเห็ดขมส่วนเห็ดตัวนี้เห็ดตัวนี้ก็สิแซ่บไปอีกอย่างหนึ่งก็คือแกงกับผัดนะครับผัดใส่ใบโหระพาโอ้แซ่บคือกันนะครับเนี่ย ครับได้อย่างละสองเมนูแซ่บๆครับ สำหรับทริป <laughs> สำหรับทริปมาเก็บเห็ดมื้อนี้นะครับ มาสองคนกับแม่บ้านคือเก่านะครับมานี่ก็สิได้กลับบ้านกันตัวครับบัดนี้ไปเฮ็ดเมนูกันทันตัว ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับผู้ติดตามรับชมนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผมคลิปหน้าจังคอยว่ากันไหมเนาะครับเนาะจะคลิปไปหาแนวใด กับทิดชื่นพาเลาะคือเก่าแล้วครับผม